สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ในวิดีโอของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม พิกเซลเพ้นเตอร์ นั่นเองโอ้โหไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ นะคะ อันนี้เราก็กดไปที่จิตรกรเลยไม่ได้เลือก อันนี้มันก็จะวาดส้มตาเข้ามา เราก็ไม่ได้กระอะไรขนาดนั้น ให้วาดวันฮาโลวีนเราขอไปวาดแป๊บนึงค่ะ ไปเลยค่ะนะคะ ก็มีแต่คนจะวาดฟักทองผีสิง แต่เราจะมาวาดผี ผี อืม จะใช้เป็นตาสีเขียวนะ ไป ขอไปตกแต่งแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะในที่สุดเราก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยผี อาจจะได้ยินเสียงรบกวนคือเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรต่างๆนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้นะคะเราก็ขอให้อันนี้นะคะ พิซซ่า อันนี้เหรอ อืมเราว่าเราให้อันนี้ อืมอืม อืม อันนี้ก็แล้วกันค่ะอ่ากดไม่กันเหรอ ตายแล้วใครจะให้เราเพราะว่าอันนี้เราไม่คิดว่าให้แบบนี้แล้วกัน ไม่มีคนให้เราเลยเหรอ ไม่ใช่หนึ่ง โอ้ยเธอคนบาปามีตา อันนี้เหรอ อันนี้เราก็ขอให้ อันนี้บ้าง อันนี้บ้าง อือหือ อันนี้ขอให้ ไปดูผลโหวตกันเลยค่ะ คนนี้ก็ชนะไปเสียใจ นะคะ เขาก็ให้วาดหน้ากากค่ะ เราก็จะมาลองวาดหน้ากากจิงโจ้กันนะคะ เราก็ไม่เคยวาดมาก่อน นะคะ นี่เราก็วาดเป็นหน้ากากมัมมี่ อือหือ เอาไปรอกันเลยค่ะ นะคะ เราก็จะให้เออ คนนี้ นี่เราก็จะให้คนนี้ค่ะ หลวงพี่แจ็คซี่เจ คนนี้ก็ชนะนะคะ เราไม่ชนะเสียใจ นะคะ เขาก็ให้วาดผีค่ะ โอ้โห คนมาชุมนุมกันเยอะมาก นี่เราให้เขามาเข้ากล้องหน่อย วาดเกือบจะเสร็จแล้ว มาตกแต่งดาวกัน อ่าให้ดูคนที่วาดคร่าวๆก่อน ก็จะประมาณนี้ เราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็ขอให้ อ่าให้ไม่ทำ คนนี้ ก็สวย นะคะเราก็ขอโหวตให้คนนี้ สรุปว่าใครจะชนะ โอ้ยเราเด้งออกจากแมปเน็ตกาขอเข้าใหม่นะคะ ก็เธอเราก็จะมาดูว่าจะ โอเคแล้วเราจะไปดูนะคะ อันนี้ค่ะเขาก็ให้วาดอาหารอร่อยค่ะ นะคะก็เป็นที่เราวาดเมื่อกี้เราขอไปตกแต่งนะคะเราก็ได้ทำการชนะค่ะ นะคะเขาก็ให้วาดยมทูตเราเริ่มวาดกันเลยค่ะ วาดเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะคือแบบหุ่นแบบ ยมทูตของเรา มาดูผลแพ้ชนะเราก็ไม่ชนะคนนี้เขาก็ชนะ นะคะเราก็วาดเสร็จแล้วค่ะเราวาดแบบดู YouTube อยู่นะคะ นี่นี่ก็วาดอย่างนี้ นี่ก็วาดสวยนี่ อือหือ เราไปรอดูผลโหวตกันเลยค่ะนะคะเราก็จะขอให้ดูอาหารอร่อย นะคะเขาก็ให้วาดวันวาเลนไทน์เราจะวาดรูปหัวใจค่ะ นะคะเราก็วาดเสร็จแล้วค่ะ เราก็ขอเปลี่ยนไปเล่น แมปอื่นนะคะ เราก็จะขอไปเล่นแมปอื่นนะคะเขาก็ให้วาดคนชื่อเราก็วาดเลยค่ะ นะคะเราจะมาดูว่าในนี้มีคนชื่ออะไรบ้าง มีคนชื่อเป็นภาษาอังกฤษบ้าง ค่ะ มีคนชื่อประมาณนี้ แล้วเราก็วาดคนชื่อไปค่ะนะคะเราขอไม่วาดนะคะเราขอจบวิดีโอนี้ไปเพียงเท่านี้ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่างคลิปด้วยนะคะ